ยินดีต้อนรับสู่ Moneyseries Podcast เรียนรู้ซีรีส์การวางแผนการเงินดีๆ กับทีมงาน Moneyseries เราจะทำเรื่องเงินที่ดูยุ่งยาก น่าเบื่อหน่าย ให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจ และนำไปใช้ได้จริง
เคยเป็นไหมคะ เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีสวัสดิการอะไรบ้าง บางคนอาจจะเป็นพนักงานบริษัทที่มีประกันกลุ่มนะคะ ไม่เคยรู้เลยว่าบัตรประกันกลุ่มเราเนี่ยเราสามารถใช้อะไรได้บ้าง แต่พอวันหนึ่งเราไปพบหมอที่โรงพยาบาลอะทำไมเราจะต้องจ่ายเพิ่ม เคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราไม่สบายเจ็บป่วยเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐ หรือโรงพยาบาลในสิทธิประกันสังคม แล้วรอทั้งวันเลยอะแต่ได้เจอหมอแค่ไม่ถึง 5 นาที เคยเป็นไหมคะ ที่เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราป่วย เราอยากที่จะแบบนอนแอดมิดในโรงพยาบาลสักหนึ่งคืนอะแต่พอเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐต่างๆเนี่ยเขากลับให้ยาเราฉีดยาเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้าน เคยเป็นไหมคะ ที่อยู่ดีๆมาวันหนึ่งคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวของเรา จากที่เขาแข็งแรงมากๆเลย ก็เกิดเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ บ้างก็เป็นมะเร็งบ้างละบ้างก็เป็นโรคหัวใจ หรือว่าบางคนเนี่ยมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก โดยที่อายุยังน้อยๆอยู่เลย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยเกิดปัญหาเหล่านี้ และรู้สึกว่ามันรบกวนจิตใจ คุณต้องฟังคลิปนี้ต่อจนจบนะคะ เราต่างทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ในโรงพยาบาลนะคะ อาทิเช่น คนที่เป็นข้าราชการก็สามารถใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลของรัฐได้ทั่วประเทศแบบฟรีๆ หรือว่าคนที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชน บริษัทก็อาจจะทำประกันสังคมไว้ให้ใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมของตัวเอง หรือบางบริษัทอาจจะมีการทำประกันกลุ่มไว้เพิ่มเติมให้เรา หรือว่าคนที่ทำอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์ อันนี้เขาก็จะมีสิทธิ์ที่เราได้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นสิทธิ์สวัสดิการของรัฐ หรือว่าบัตรทองนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะยกระดับ การรักษาให้มันรวดเร็ว และครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ประกันสุขภาพตอบโจทย์คุณในเรื่องนี้ค่ะ ประกันสุขภาพนะคะ จริงๆเนี่ยมันแบ่งออกได้เป็นแค่ 2 แบบหลักๆ เท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นแบบวงเงินไม่เหมาจ่าย และแบบวงเงินเหมาจ่ายนะคะสำหรับแบบวงเงินไม่เหมาจ่ายก่อนนะคะ ที่จะพูดถึง ในระบบประกันเนี่ยค่ะ วงเงินไม่เหมาจ่ายนี้นะคะ หลายๆบริษัทเนี่ยก็อาจจะมีทั้งค่ารักษาที่เป็นผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ ผู้ป่วยนอกเนี่ยแหวนจะขอเรียกว่า OPD นะ แล้วก็ผู้ป่วยในเราจะเรียกว่า IPD นะคะ จากรูปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าในรูปเนี้ยมันจะเป็นประกันสุขภาพแบบไม่เหมาจ่ายตัวหนึ่งของบริษัทหนึ่งละกันนะคะ เขาจะมีวงเงินทั้งแบบ OPD และ IPD ให้ ในการที่เราจะใช้วงเงิน OPD ก็คือสมมุติว่าอย่างอันเนี้ยมันมีวงเงิน OPD ให้เรา 7,000 บาท ต่อรอบปีกรมธรรม์ หมายความว่าถ้าวันเนี้ยเราไปหาหมอ แล้วเราเสียค่าใช้จ่ายในการที่เราไม่ได้นอนแอดมิดในโรงพยาบาลเนี่ยไป 2,000 วงเงินนี้จาก 7,000 ก็จะเหลืออีก 5,000 ซึ่งเราจะใช้ได้ทั้งปีกรมธรรม์นั้นนั่นเองค่ะ อันนี้จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายสำหรับวงเงิน OPD แต่ตัวที่สลับซับซ้อนสำหรับประกันสุขภาพแบบไม่เหมาจ่ายก็คือวงเงิน IPD จากรูปจะเห็นนะคะว่าวงเงิน IPD เนี่ยมันจะถูกแยกย่อยเป็นแต่ละค่ารักษาต่างๆค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดต้องนอนแอดมิดในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะแยกออกว่าค่าห้องเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานอนในโรงพยาบาลที่มีค่าห้องสูงกว่า 4,500 บาทตามรูปเนี่ย เราก็จะต้องจ่ายส่วนนั้นเพิ่ม ส่วนอื่นๆก็เช่นกันค่ะ แหวนจะขอยกตัวอย่างว่าวันนี้แหวนละกัน เป็นไส้ติ่งอักเสบอะไปนอนในโรงพยาบาลปุ๊บ แล้วแบบ หมอก็ต้องมีการผ่าตัดเนาะ เป็นไส้ติ่งอักเสบ แล้วค่าผ่าตัดวันนี้หมดไป 120,000 บาท เห็นไหมคะ ว่าเรามีวงเงินหัตถการเนี่ย หรือผ่าตัดเนี่ยแค่ 100,000 เพราะฉะนั้น 20,000 บาทเนี้ยแหวนก็ต้องออกเองค่ะ วงเงินประกันสุขภาพแบบไม่เหมาจ่ายในการนอน IPD ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของประกันสุขภาพแบบไม่เหมาจ่ายที่หลายๆคนเนี่ย อาจจะคิดไม่ถึงนะคะ หรือว่าอาจจะไม่รู้ ก็คือถ้าเกิดว่าเราแอดมิดแล้วเราจะต้องกลับไปรักษาด้วยโรคเดิม อย่างเช่นเราเป็นเจ็บคอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแอดมิดเนาะ เราเสร็จปุ๊บเนี่ย อีกประมาณไม่ถึง 3 เดือน เรากลับไปแอดมิดด้วยโรคเดิม เขาจะคิดวงเงินเดิมของเรานะคะ เขาจะไม่เริ่มต้นวงเงินใหม่ นั่นหมายความว่าถ้าวงเงินเราใช้ไปแล้ว แล้วมันไม่พอเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเติมเอานะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประกันสุขภาพแบบวงเงินเหมาจ่ายกันบ้างนะคะ ประกันสุขภาพแบบวงเงินเหมาจ่ายเนี่ยมันก็จะมีทั้งบริษัทที่มีทั้ง OPD และ IPD นะคะ อย่างรูปที่เอามาให้เนี่ยก็คือมันจะมีทั้งวงเงิน OPD และ IPD ในส่วนของวงเงิน OPD เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวแบบไม่เหมาจ่ายเลย ก็คือเราใช้ไปเท่าไหร่ก็คิดไปเท่านั้นนะคะ ส่วนวงเงิน IPD นะคะ ข้อแตกต่างกันก็คือมันจะไม่ยุ่งยากและสลับซับซ้อนเท่าแบบวงเงินไม่เหมาจ่ายค่ะ โดยอันเนี้ยในรูปเนี้ยเขาแยกเป็นแค่2ส่วนเท่านั้นนะคะ ก็คือค่าห้องกับค่ารักษาพยาบาลอื่นๆในโรงพยาบาล ค่าห้องเนี่ยทุกบริษัทส่วนใหญ่จะแยกออกจากค่ารักษาทุกอย่างอยู่แล้ว ถ้าวันนี้แหวนไปแอดมิดแล้วแหวนอาจจะต้องให้คีโม หรือว่าแหวนอาจจะต้องมีผ่าตัดด้วยอะทุกๆอย่างเนี่ยจะถูกรวมอยู่ในวงเงิน3ล้านบาทค่ะ วันนี้แหวนเสียเงินไปเลย 300,000 บาท ถ้าเกิดว่าแหวนเสียเงินไป 300,000 บาทเนี่ยนะคะ ต่อไปเนี่ยพอแหวนเคลมเรียบร้อยหมดแล้ว แหวนก็จะเหลือวงเงินในรอบปีนั้นเนี่ยอยู่ 2,700,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆพอจะเห็นข้อแตกต่างของประกันสุขภาพ วงเงินไม่เหมาจ่ายและเหมาจ่ายบ้างหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะคิดนะคะว่า เอ้ยวงเงินแบบเหมาจ่ายเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสะดวกสบายอะพอเราซื้อแล้วเนี่ยเราไม่น่าจะต้องมานั่งคิดอะไรมากมายแล้วว่าค่านู่นค่านี้ค่านั้นเราจะพอไหม แต่ราคาเนี่ยน่าจะแพงมากๆเลยอะ แหวนอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองปรับความคิดอันนี้ใหม่นะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทประกันมากมายที่ออกประกันสุขภาพมาแข่งกัน การที่มันมีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นข้อดีมากๆสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆเนาะ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยได้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น และราคาก็ย่อมเยามากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ก็ลองไปศึกษากันเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่อยากดูเรื่องตัวประกันสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วย ข้อคิดสั้นๆอันนี้นะคะ ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการมีสุขภาพที่ดี ไม่ใช่การมั่งมีเงินทอง แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถเลือกได้ว่าเราจะมีทั้งสุขภาพที่ดี และเราก็จะมีทั้งความมั่งมีเงินทองด้วยเนี่ย คุณจะเริ่มวางแผนกันไหมคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ